ขณะที่ประชาชนทั่วประเทศหาซื้อเครื่องแต่งกายสีดำพร้อมใจแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดิน อย่างที่ตลาดสำเพ็งโคราชอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามีประชาชนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจจำนวนมากทยอยเดินทางมาเลือกซื้อเครื่องแต่งกายสีดำส่งผลให้ชุดดำทั้งแบบกระโปรงเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดและเสื้อโปโลเริ่มขาดตลาดในหลายร้านบรรดาพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่บอกว่ายังขายในราคาเดิมแม้ต้นทุนเนื้อผ้าและการผลิตปรับสูงขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ
ราคาร้านพี่ขายราคาเดิมค่ะ ราคาเดิมที่เคยขายก่อนที่จะ มีเหตุการณ์อันนี้นะคะ ที่ท่านเสียที่เข้าใจว่าทุกคนก็สูญเสียนะคะ รู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกอาลัย ถึงท่านนะคะ เพราะว่าบุญคุณที่ท่านสร้างให้เราประเทศของเรามีเยอะจนเรา ไม่สามารถจะพูดถึงได้นะคะ รู้สึกเสียใจค่ะ
ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่พร้อมใจให้ความร่วมมือหาซื้อเครื่องแต่งกายสีดำเพื่อแสดงความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหลายคนหาเลือกซื้อเสื้อผ้าในราคาย่อมเยาเพื่อจะซื้อได้หลายชิ้นเพราะว่าตั้งใจจะแสดงความอาลัยเป็นเวลาหนึ่งปีครับ
มากชุดดำขาดตลาดเลยไหมครับพี่
ก็เนี่ยไปไปที่ห้างที่ที่นี่เยอะครับที่ห้างรู้สึกว่าจะเขากวาดซื้อไปก่อนเราแล้ว
อยากจะให้ไว้อะไรทางพระองค์ท่านยังไงบ้างครับพี่
ก็ทำตามที่มีคำสั่งมาจากส่วนราชการนะครับผม เขา น้อมน้อมน้อมทุกอย่างครับที่ที่ทางส่วนราชการหรือทาง สำนัก นายกหรืออะไรสั่งการมาเนี่ยครับครับ
เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆอย่างที่ตลาดสดในเขตเทศบาลเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรหลายร้านก็นำเสื้อผ้าสีดำออกมาวางขายในราคาปกตินะคะไม่มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดโดยเสื้อโปโลสีดำราคาประมาณตัวละหนึ่งร้อยบาทซึ่งก็มีประชาชนมาเลือกซื้อกันตั้งแต่ช่วงเช้าเนื่องจากว่าหลายคนต้องการร่วมแสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในขอความร่วมมือผู้ค้าที่จำหน่ายชุดดำในราคาที่เหมาะสมไม่ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาและต้องปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนด้วยเพื่อประชาชนสามารถตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบราคาก่อนตัดสินใจซื้ออย่างโปร่งใสและจากการติดตามสถานการณ์ราคาก็พบว่าต้นทุนวัตถุดิบสำหรับการผลิตเสื้อสีดำไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ
ขณะที่กลุ่มสตรีและผู้สูงอายุตำบลลานดอกไม้ตกจังหวัดกำแพงเพชรสืบสานภูมิปัญญาด้วยการทำกระทงเปลือกข้าวโพดสีขาวดำน้อมรำลึกและแสดงความอาลัยพระองค์ท่าน หลังห้วงเวลานี้คนไทยอยู่ในความโศกเศร้าและใกล้สู่เทศกาลวันลอยกระทงทางกลุ่มสตรีจึงตั้งใจแสดงออกทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาวตำบลลานดอกไม้ตกเน้นนำวัสดุธรรมชาติอย่างเปลือกข้าวโพดมาทำกระทงเปลือกข้าวโพดซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสินค้าโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนมายาวนานมาร่วมแสดงความอาลัยครับ
ทำจากวัสดุธรรมชาติจากเปลือกข้าวโพดจากเปลือกมะพร้าวแบบนี้ค่ะ เพื่อรำลึกถึงท่านด้วยค่ะ ถ้าธรรมดาแบบนี้เราก็ขายสามสิบบาทเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเพิ่มมีหัวมีหางขึ้นก็เป็นสี่สิบห้าสิบบาทขึ้นไปค่ะ แล้วแต่ขนาดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ